สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกับครูแก้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องของทศนิยมเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ก็เช่นเคยนักเรียนวันนี้เราไปท่องสูตรคูณด้วยกัน2แม่ก่อนนะคะ วันนี้ครูก็จะให้ท่องสูตรคูณแม่ 6 กับแม่ 7โดยที่แม่ 6 เราก็จะท่องจาก 6 1 6 6 2 12 ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึง 62 แม่ 7 เราก็เริ่มจาก 72 แล้วก็ย้อนกลับลงมาจนถึง 717 พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปท่องสูตรคูณด้วยกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะนักเรียน พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราไปท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 72 เป็น 84 71 เป็น 77 70 เป็น 70 79 63 78 56 77 49 76 42 75 35 74 28 73 21 72 14 7 1 7 เป็นยังไงคะ เริ่มคล่องขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ฝึกบ่อยๆนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องค่าประจำหลัก ก่อนที่เราจะไปเรียนค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ เราไปเรียนค่าประจำหลักของจำนวนเต็มกันก่อนนะคะ เราไปดูที่หลักทางขวามือสุดของนักเรียนก่อนเลยนะคะ หลักสีฟ้าตัวนี้นะคะ มีชื่อหลักว่า หลักหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนสีเขียวนะคะ สีเขียวก็มีชื่อหลักว่า หลักสิบ หลักต่อไปนะคะ ก็มีชื่อหลักว่า หลักร้อย ต่อไปค่ะ หลักถัดมาทางซ้ายมือของสีชมพู ก็จะมีชื่อหลักว่า หลักพัน หลักต่อมานะคะ สีเหลืองค่ะ ก็จะมีชื่อหลักว่า หลักหมื่น ต่อมาค่ะสีน้ำเงิน ก็จะมีชื่อหลักว่า หลักแสนนะคะ ถัดมาค่ะ สีม่วง หลักล้านนะคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ หลักสีแดง ชื่อว่าอะไรคะ หลัก10ล้านนะคะ ก็ยังสามารถมีหลักต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ โดยมีหลักอยู่ว่าอะไรคะ ครั้งที่แล้วที่ครูได้สอนไปแล้ว โดยที่แต่ละหลัก ถัดไปทางซ้ายมือก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นหลักละ10เท่าใช่ไหมคะ เหมือนที่เรามักจะท่องกันว่าอะไรคะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่ไหมคะ เราก็จะท่องจากซ้ายไปขวา ท่องอีกสักรอบนะคะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน ต่อไปคือร้อยล้านนะคะ นักเรียนมาท่องพร้อมครูอีกสักรอบนะคะ หลักหน่วย10ร้อยพัน หมื่นแสน ล้าน แล้วก็10ล้าน เรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปใช้ค่าประจำหลักอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมารู้จักคำว่า เลขโดดก่อนนะคะ เลขโดดมีทั้งหมด10ตัว นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้าง เก่งมากค่ะนักเรียน 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลขแต่ละตัวเนี่ยเราเรียกว่าเลขโดดก็คือเลขตัวเดียวนะคะ 4 ก็ 4 ตัวเดียว 7 ก็ 7 1 ตัว 8 ก็ 8 1 ตัวอย่างนี้เราเรียกว่าเลขโดด มีทั้งหมด10ตัว ด้วยความที่ว่าเรามีเลขอยู่ทั้งหมดแค่10ตัวถูกไหมคะครูนำเลขโดดไปใส่ไว้ที่หลักนะคะ
สมมติว่า
คุณนำเลข 1มาใส่ไว้ที่
ครูใส่เลขหนึ่งไว้ที่
หลักหน่วยก็มีค่าเป็น1ไม่เป็นไรค่ะ
หลักสิบ
เลข2มาใส่ก็มีค่าเป็น2 3ก็ยังมีค่าเป็น3 4ก็ยังมีค่าเป็น4 5 6 7 8 9นะคะ ทุกตัวก็ยังมีค่าเป็นตามค่าของแต่ละจำนวนถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดมันมีค่าที่มากกว่า9ล่ะคะนักเรียน จะทำยังไงคะ มันจะไม่มีความแตกต่างระหว่างหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมคะดังนั้น เมื่อเราใส่เลขโดดไปที่ค่าประจำหลักแล้วเนี่ยเราก็ใส่0ซึ่งเราบอกว่าไม่มีค่าเอาไว้ด้านหลังถูกไหมคะถ้าเรานำเลข5ไปใส่ล่ะคะนักเรียน ก็จะมีค่าเท่ากับ50ดังนั้นหลัก10จึงมีเลข2ตัวนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดครูนำเลข ไปใส่ที่หลักหมื่นบ้างนักเรียน นะคะ5ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยหลักที่เหลือทางด้านขวามือของเลข5ทั้งหมดเนี่ยเราจึงต้องเติม0เข้าไปทุกตัวนะคะเพื่อให้มันมีหลักครบทุกตัวดังนั้น หลักหมื่นจึงมีเลขอยู่5ตัวนะคะ ต่อไปนะคะที่เราได้เรียนกันไปแล้วว่าถ้าจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายมือทีละหลักค่าจะเพิ่มขึ้นหลักละ10เท่า10เท่า10เท่าแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปล่ะคะจากทาง ซ้ายไปทางด้านขวา จะลดลงหลักละ10เท่า10เท่า10เท่าใช่ไหมคะถ้าเพิ่มขึ้น10เราก็จะคูณด้วย10ถ้าลดลง10เราก็จะหารด้วย10ทีนี้เรามาดูค่าประจำหลักทศนิยมกันบ้างนะคะก็อย่างที่เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ทศนิยมเราแทนเราจะใช้ จุดแยกระหว่างจำนวนเต็มกับค่าของทศนิยมใช่ไหมคะ จำนวนหน้าจุดทศนิยมนี้นะคะ ครั้งนี้ครูให้แทนด้วยสีดำจะเป็นจำนวนเต็มนะคะต่อไปค่ะนักเรียนจำนวนหลังจุดนะคะก็จะเป็นทศนิยมนะคะ จำนวนหลังจุดก็จะเป็นทศนิยมนะคะอันนี้ทศนิยมตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2แล้วก็ตำแหน่งที่3เดี๋ยวเรามาดูหลักก่อนนะคะ ตัวเลขแรกเลยนะคะตัวเลขหน้าจุดที่อยู่ติดกับจุดนะคะเราเรียกว่าหลักหน่วยยังจำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็หลัก10ใช่ไหมคะต่อไปคือหลักร้อยเพิ่มขึ้นทีละ10ถูกไหมทีนี้เรามาดูถ้าลดลงทีละ10จากหลักหน่วยลดลง10ก็คือหารด้วย10เหมือนที่เราเรียนไปแล้วในเรื่องของเศษส่วนหารด้วย10ก็คือแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะ10ส่วนใช่ไหมคะ เราก็เลยเรียกเลขต่อจากทศนิยมนะคะว่าหลักส่วน10หรือก็คือหลัก จำนวนที่หารด้วย 10 ตัวต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ก็ยังลดลงอีก 10 เท่าถูกไหมคะ ก็นำ10 ไปหารส่วน 10 หาร 10 อยู่แล้วหารอีก 10 ก็เป็นหารร้อยหลักนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นหลักส่วนร้อย ต่อไปค่ะ หลักสีชมพูนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ก็ยังลดลงอีก 10 เท่า จากส่วนร้อยลดลงอีก 10 เท่าก็คือหารอีก 10 ก็เป็นหลักส่วนพันนะคะ ก็ถ้าต่อจากจุดนะคะไปทางด้านขวาหลักแรกเลยก็คือหลักส่วน 10 ต่อไปก็จะเป็นหลักส่วนร้อยแล้วก็เป็นหลักส่วนพันนะคะนักเรียน เดี๋ยวลองไปแทนตัวเลขกันดูนะคะ เรามาลองดูกันนะคะ ค่าประจำหลัก ครูก็เอาหลักหน่วยนะคะ มาเรียงแล้วก็หลักสิบ ต่อไปก็เป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ ตัวเลขหลังจำนวนเต็มก็จะเป็น หลักส่วน10ต่อไปค่ะ เป็นหลักส่วนร้อย ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหลักส่วนพันนะคะ นักเรียนดูนะคะ สมมุติว่าครูมีอยู่จำนวนหนึ่ง 437.5 4 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยก็นำไปใส่ในหลักร้อย 3 อยู่ในหลักสิบก็นำไปใส่ที่หลักสิบ 7ล่ะคะ 7 หลักหน่วยก็ใส่หลักหน่วย 5 หลักส่วน10ใช่ไหมคะ ต่อจากทศนิยม ก็ใส่ 5 อยู่ในหลักส่วน 10 ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราไปดูจำนวนต่อไปค่ะนักเรียน เรามาดูจำนวนนี้กันนะคะนักเรียน 302.05 หลักร้อยเลขอะไรคะ เลข 3 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำเลข 3 ไปใส่ที่หลักร้อย เลข 0 อยู่ในหลัก 10 ไม่ใส่ได้ไหมคะ 0 ไม่มีค่า ตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะคะนักเรียน เพราะว่ามันจะต้องทำให้จำนวนเต็มครบ 3 หลัก เลข 0 นักเรียนต้องใส่นะคะ นักเรียนก็นำเลข 0 ไปใส่ไว้ในหลัก 10 ต่อไปค่ะเลข 2 อยู่หลักหน่วย นักเรียนก็นำเลข 2 ไปใส่ที่หลักหน่วย ต่อไปนะคะ เลข 0 ตัวแรกต่อจากทศนิยม ก็เป็นหลักส่วน 10 ใช่ไหมคะ เลข 5 อยู่ในหลักส่วนร้อย นักเรียนก็ใส่ไปหลักส่วนร้อย ตัวไหนไม่มีนักเรียนก็ไม่ต้องใส่มานะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ เรามาดูจำนวนต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียน 0.21 เห็นไหมคะ เลขหน้าจุดจำนวนเต็มไม่มีใช่ไหมคะนักเรียนจะเอา0ไปใส่หลักหน่วยหรือไม่เอาไปใส่หลักหน่วยก็ได้นะคะในที่นี้ครูก็นำเลข0ไปใส่ไว้ในหลักหน่วย ต่อไปค่ะเลข2เลข2อยู่ในหลักอะไรคะหลักส่วน10นักเรียนก็นำเลข2ไปใส่ในหลักส่วน10เลข1นะคะอยู่ในหลักส่วนร้อยนักเรียนก็ใส่ให้ตรงกับค่าประจำหลักนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะก็อยู่ใน ชีตนะคะเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้า19ตอนที่2นะคะนักเรียน ตอนที่2นะคะให้นักเรียนเขียนเลขโดดต่อไปนี้ให้ตรงตามหลักนักเรียนเขียนเลขนะคะใส่ให้ตรงกับหลักนะคะตัวไหนไม่มีนักเรียนไม่จำเป็นต้องใส่นะคะไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมายแดดมาด้วยหรือนักเรียนจะใส่ก็ได้สำหรับนักเรียนบางคนนะคะที่ยังไม่เข้าใจครูอยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ สำหรับ ทศนิยม2ครั้งนี้ครูก็ ทวนให้ของป.4 นะคะตั้งแต่การอ่านทศนิยมนะคะการเขียนทศนิยมแล้วก็ค่าประจำหลักนะคะสำหรับนักเรียนบางคนที่ยังไม่เข้าใจจริงนะคะก็ฝากทบทวนด้วยก่อนจากกันวันนี้เราท่องสูตรคูณกันอีกสักรอบนะคะแม่6กับแม่7พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ เราไปท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 72เป็น84 71เป็น77 70เป็น70 79 63 78 56 77 49 76 42 75 35 74 28 73 21 72 14 71 7นักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสงสัยนักเรียนทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูได้นะคะอาจจะรอนิดนึงบางทีครูก็ไม่ได้มองโทรศัพท์เลยนานๆนะคะก็ถ้าเกิดครูเห็นนะคะยังไงครูก็ตอบนะคะแต่ถ้ายังใจร้อนอยู่นักเรียนโทรมาได้เลยนะคะโทรมาครูได้ยินครูก็จะรับสายแล้วก็ วันเสาร์หน้ายังมีสอบเลขในใจเลขทักษะเลขโจทย์ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนจำนวนคละนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะ พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ